กลายเป็นเรื่องวุ่นวายใหญ่โตเลยนะคะ กับงานวิ่งที่สวนหลวงรเก้าเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ เห็นภาพความโกลาหลเลยนักวิ่งเยอะมากโวยวายกัน
ใช่ค่ะ ตำรวจต้องเข้าระงับเหตุเลยนะคะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องเอ่อคืนเงินค่าสมัครที่แบบอาจจะได้คืนแค่คนละ สิบ บาท
โอ้โหสิบบาท
สิบ บาทค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ งานวิ่ง Run for Destination สองพันยี่สิบห้า ที่กลายเป็นเรื่องร้อนแรงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ
เราจะมาไล่เลียงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งข่าวเลย เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์เอ่อจากหลาย ๆ มุมมองกันค่ะ
ใช่ครับ เราจะมารู้กันว่า ต้นตอของปัญหาคืออะไร แล้วเสียงจากนักวิ่งเป็นยังไง ทีมงานว่าไง แล้วก็เอ่อคำชี้แจงจากฝั่งผู้จัดเองด้วย
มีจุดไหนที่มันดูแปลก ๆ เป็นพิเศษไหม
ครับ มีแน่นอน แล้วเรื่องนี้มันสะท้อนภาพอะไรในวงการจัดอีเวนต์บ้านเราได้บ้าง ก็น่าสนใจครับ
งั้นเริ่มกันที่ภาพเหตุการณ์ตอนเช้าวันงานเลยนะคะ คือนักวิ่งไปถึงสวนหลวงรเก้าแต่ปรากฏว่าแทบไม่มีอะไรพร้อมเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีจุดลงทะเบียน
อืม
ไม่มีการกั้นเส้นทางวิ่ง ทีมงานก็น้อยมาก
เหมือนงานร้างๆเลยว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ค่ะ มีแค่คนที่บอกว่าเป็นผู้จัดอยู่ไม่กี่คนเอง บรรยากาศมันดูเอ่อผิดปกติมาก
ซึ่งไอ้ความไม่พร้อมนี่แหละครับ มันก็เลยจุดชนวนความไม่พอใจของนักวิ่ง
ๆ แน่นอนค่ะ
เขาก็รวมตัวกันไปเผชิญหน้ากับตัวแทนผู้จัดคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีดำ
ค่ะ เห็นในข่าวเหมือนกัน
แจ้งว่าตอนนั้นน่ะมีเงินสดติดตัวอยู่แค่ พันสามร้อย บาท
ฮะพันสาม
ครับ แล้วถ้าจะคืนเงินตอนนั้นเลยเนี่ย ก็ต้องหารเฉลี่ยกันไปก่อน
โอ้โห ก็คือคนละไม่กี่บาทอาจจะถึง สิบ บาท หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ครับ ประเด็นนี้ยิ่งทำให้คนไม่พอใจกันใหญ่ จนตำรวจสอนอประเวศต้องเข้ามาช่วยเคลียร์สถานการณ์ แล้วก็พาผู้เกี่ยวข้องไปโรงพัก
ในมุมของนักวิ่งนะคะ หลายคนนี่รู้สึกเหมือนแบบ ถูกเท ถูกหลอก
ครับ เสียความรู้สึกมาก
เสียทั้งเงินค่าสมัคร ซึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ มีตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ ไปจนถึงเอ่อสองพัน บาทสำหรับ วี ไอ พี
สองพัน เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เสียเวลา เสียความรู้สึก บางคนที่เดินทางมาไกลเลยนะ ดูดีมาก ดึงดูดใจสุด
มีอะไรบ้างนะครับของที่ว่า
ๆ มีทั้งกระเป๋า นาฬิกา หมวก เสื้อ รองเท้า คือเยอะมาก ดูแบบคุ้มเกินราคาค่าสมัครไปเยอะเลยค่ะ
อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนสนใจเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วมีข้อมูลจากนักวิ่งคนหนึ่งเขาเล่าว่าสมัครไว้นานแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม
ครับ
แล้วเพิ่งมารู้ว่างานเนี้ยเคยเลื่อนจัดมาแล้วรอบหนึ่งจากเดือนมกราคม
อ้าว เลื่อนมาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วบริษัทผู้จัดก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อมาด้วย
อืม มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทด้วย
ค่ะ แต่เขาบอกว่าตอนไปรับ race kit วันก่อนหน้างานเนี่ย ก็ดูเหมือนปกติดีไม่มีปัญหาอะไร
แต่พอถึงวันจริงเท่านั้นแหละ
ทุกอย่างล่มค่ะ
ครับ ซึ่งการเลื่อนงานการเปลี่ยนชื่อบริษัทก่อนหน้าเนี้ยเอ่อมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ ที่คนอาจจะมองข้ามไป
ก็น่าคิดนะคะ ทีนี้ไม่ใช่แค่นักวิ่งที่เดือดร้อน ยังมีมุมของสตาฟในงานด้วย อย่างมีคนหนึ่งชื่อพี่นาง
ครับ พี่นาม
ถูกจ้างมาดูแลพวกน้ำ น้ำแข็ง ถุงขยะ รถสุขาอะไรพวกนี้ ได้ค่าจ้าง ห้าร้อย บาท
ครับ
พี่นางบอกว่าสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่ก่อนวันงานแล้วเหมือนกัน
อืม เขาสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ พี่นางให้ข้อมูลว่าการเตรียมงานมันดูไม่เป็นมืออาชีพเลย ไม่มีการซ้อมเหมือนงานวิ่งทั่วไป
อ๋อค่ะ
แล้วการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์ต่างๆ ก็ติดติดขัดขัดๆ อย่างค่าถุงขยะเนี่ย เป็นเงินตั้ง สามหมื่น กว่าบาท
โอ้โห เยอะนะคะ
เพิ่งจะจ่ายครบก่อนวันงานแค่วันเดียวเอง
ฮะ วันเดียวเนี่ยนะ
ครับ เหลือเชื่อมาก ปกติเรื่องพวกนี้ควรจะเคลียร์ล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ๆเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วพี่นางก็เพิ่งมารู้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับเสื้อวิ่ง ในวันงานอีกทีทำให้ตัวพี่นางเองก็เอ่ออาจจะกลายเป็นผู้เสียหายอีกคนในเรื่องนี้
น่าเห็นใจพี่เขาเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาฟังทางฝั่งผู้จัดกันบ้างค่ะ หลังจากไปให้ข้อมูลกับตำรวจ ผู้จัดสองคนที่เป็นกรรมการบริษัทนะคะ ก็ออกมาพร้อมทนาย
ครับ ออกมาแถลง
ออกมาขอโทษค่ะ ยอมรับว่าเป็นการจัดงานวิ่งครั้งแรกของบริษัท แล้วก็ขาดประสบการณ์
อืม ครั้งแรกเลย
ค่ะ พวกเขาอ้างว่าตอนแรกเนี่ยจ้าง organizer มืออาชีพไว้แล้ว
ครับ
แต่ว่าถูกยกเลิกงานกระทันหัน ไม่กี่วันก่อนจะถึงวันงาน
อ้าว โดนเทมาอีกทีว่างั้น
ประมาณนั้นค่ะ ก็เลยต้องพยายามจัดกันเองจนเกิดข้อผิดพลาดขึ้นหลายอย่าง
เช่น
เช่น เรื่องป้ายหน้างานที่มีทั้งปี สองพันยี่สิบห้า กับ สองพันยี่สิบแปด ปนกัน อันนี้เขาก็ยอมรับว่าผิดพลาดไป
ครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องดีลเสื้อกับสตาฟฟรีแลนซ์คนหนึ่งด้วย ถึงขั้นเคยไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนหน้าแล้ว
อืม อ๋อ มีเรื่องกันมาก่อน
ใช่ครับ แต่ทีนี้เนี่ยคำชี้แจงนี้มันก็เอ่อดูจะสวนทางกับข้อสังเกตอื่น ๆ เหมือนกันนะ
ยังไงคะ
อย่างเรื่องที่บริษัทเพิ่งจดทะเบียนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
อ๋อเพิ่งจดทะเบียน
ครับ แต่กลับมีแผนจะจัดงานวิ่งรัวๆเลย สี่ งาน แล้วก็มีแข่งแบดมินตันอีกหนึ่งงาน
อืม
ในเวลาไล่เลี่ยกัน มันก็ดูเอ่อเร็วไปหน่อยไหมสำหรับการขาดประสบการณ์
นั่นสิคะ แล้วก็เรื่องของรางวัลที่ดูดีเกินจริงอีก
ใช่ครับ มันชวนให้สงสัยว่าปัญหาจริง ๆ มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องโดน organizer เทงานหรือเปล่า
อืม แต่เขาก็ยืนยันว่าจะทยอยเยียวยาชดเชยให้นักวิ่ง แต่ขอเวลา
ครับ ขอความเห็นใจแล้วก็ปฏิเสธเรื่องนายทุนหรือกลุ่มทุนจีนอะไรพวกนี้ด้วย
มีประเด็นเรื่องสปอนเซอร์ที่น่าสนใจมากค่ะ คือ เอ็ม เค Group ที่มีโลโก้หราอยู่หน้างานเลย
ครับ เอ็ม เค นี่แบรนด์ใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ เขาออกแถลงการณ์มาชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานหรือการยกเลิกงานครั้งนี้เลย
อ้าว แล้วโลโก้ไปอยู่ได้ยังไง
เขาบอกว่าเป็นเพียงผู้สนับสนุนงบประมาณบางส่วนเท่านั้น แล้วตอนนี้ก็กำลังเตรียมจะดำเนินคดีกับผู้จัดงานด้วยค่ะ
โห เรื่องยิ่งซับซ้อนไปอีก แสดงว่าการเอาโลโก้มาใช้อาจจะเกินขอบเขตที่ตกลงกันไว้หรือเปล่า
เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกนะคะว่า คุณพิตต้าณพัทลุงที่ถูกจ้างเป็นพิธีกรในงาน
อ๋อ ดารานางแบบ
ใช่ค่ะ ก็ได้เดินทางไปให้ข้อมูลที่สอนอประเวศด้วยเหมือนกัน
ครับ แสดงว่าผลกระทบมันกว้างกว่าแค่นักวิ่งกับสตาฟจริง
ใช่เลยค่ะ สรุปแล้วเหตุการณ์ งานวิ่งทิพย์ครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะเกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยผสมกันเลยนะคะ ทั้งเรื่องเออการขาดประสบการณ์ ปัญหาการบริหารจัดการภายใน
ๆ ครับ การสื่อสารที่อาจจะผิดพลาด หรืออาจจะรวมถึงปัญหาการเงินจริง ๆ อย่างที่ผู้จัดอ้างเรื่องถูก organizer ยกเลิกงาน
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้หมดเลย
เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งสำหรับคนที่คิดจะเข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ เนี่ย
ค่ะ ต้องระวังมากขึ้น
ใช่ครับ ต้องตรวจสอบข้อมูลผู้จัดให้รอบคอบมากขึ้น อย่าเพิ่งหลงเชื่อแค่โปรโมชั่นที่มันดูดีดูคุ้มเกินจริงไป
ส่วนทางผู้จัดงานเองล่ะคะ
ผู้จัดงานเองก็ต้องตระหนักถึงความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อผู้เข้าร่วมงานอย่างสูงสุดเลยครับ การสื่อสารที่โปร่งใส การเตรียมงานอย่างมืออาชีพ อันนี้คือหัวใจสำคัญมาก
ค่ะคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ก็คือนอกเหนือจากเรื่องการเรียกร้องเงินคืนแล้วเนี่ย บทเรียนจากงานนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเสน่ห์ของข้อเสนอที่มันดูคุ้มเกินจริงบ้างไหมคะ
อืม น่าคิดครับ
แล้วเราควรจะตั้งคำถามกับความน่าเชื่อถือของผู้จัดงานยังไง โดยเฉพาะเวลาที่เขาเอาชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ ๆ มาใช้เพื่อสร้างความมั่นใจ
ครับ มันมีสัญญาณเตือนอะไรบ้าง ที่เราควรจะต้องสังเกตก่อนที่จะตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรมลักษณะนี้ในอนาคต เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมอีก